วิชาชีวิต นะครับวิชาชีวิตเนี่ยอย่างที่บอกผมไปเรียนจากนอกราชการมา10 ปีที่ผมลาออกจากราชการมานะครับก็เลยทำให้ผมได้เรียนวิชานี้ก็เอามาถ่ายทอดให้กับพวกเรา นะครับสุดท้ายทุกคนหนีไม่รอด ทุกคนไม่พ้นความตายนะครับแต่อย่างที่ อาจารย์บอกไว้นะครับว่าจริงๆแล้วมนุษย์เราอายุได้ถึง256 ปี คนที่อายุเยอะที่สุดในโลกอายุ256 ปีนะครับมีภรรยา18 คน มีลูกอยู่100 กว่าภรรยาเสียชีวิตก่อน ถูกไหมอะไรลักษณะแบบนี้นะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ รักษาสุขภาพของเราให้ดีเนี่ยพอเรามาอบรมบรรยากาศดีๆถูกไหมครับโอโซนดีๆก็ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับดังนั้นสิ่งที่เราเลือกเข้าสู่ร่างกายเรานั่นแหละเป็นตัวบอกว่าอายุเราจะเท่าไหร่ นะครับอันนี้มันเป็นจุดสิ้นสุด นะครับจุดสิ้นสุดคือทุกคนต้องตายอยู่แล้วแต่จุดเริ่มต้นของชีวิตมันอยู่ตรงไหน จุดเริ่มต้นของชีวิตอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรง emotion จุดเริ่มต้นของชีวิตอยู่ที่อารมณ์ อารมณ์คืออะไรอารมณ์คือ เราเห็นอะไรก็ตาม อารมณ์นั้นมันจะมานะครับเราเห็นอะไรก็ตามความรู้สึกนั้นมันจะมามันจะมาจากอะไรมันจะมาจากประสบการณ์ในอดีตของเราตอน10 ขวบที่เราเจอมา ตอน20ที่เราเจอมาตอนอายุ30ที่เราเจอมาตอน40ตอน50ที่เราเจอมาแล้วเราก็จะเอาประสบการณ์ที่เราผ่านมาทั้งหมดตัดสินทุกอย่างที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้า นี่คือปัญหาเลยนะครับคือเราตัดสินทุกอย่างจากประสบการณ์ของเราเอง เรามองเราตัดสินว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ดี ทั้งๆที่จริงๆมันไม่มีคำว่าดีหรือไม่ดี มันมีแต่คำว่าใช้การได้กับใช้การไม่ได้ ความคิดแบบนี้มัน work หรือไม่ work มีแค่นั้นมันไม่มีคำว่าดีหรือไม่ดีเพราะมนุษย์เป็นคนให้นิยาม นะครับเพราะมนุษย์เป็นคนให้นิยามเหมือนที่พระพุทธองค์บำเพ็ญทุกกิริยาถูกไหมครับที่ผอมจนซี่โครงแล้วท่านก็พบว่าอันนี้ไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องแต่ทุกวันเราก็ยังเห็นพระสงฆ์ที่เดินธุดงค์ด้วยเท้าเปล่าจนเท้าพองก็ยังมีอยู่ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้น คือทุกสิ่งทุกอย่างถูกตัดสินจากสิ่งประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมดนะครับแล้วคนที่ตัดสินทุกอย่างคือตัวเรา เราเห็นพ่อคนหนึ่งตีลูกเราก็บอกว่าเขาสอนลูกเขาแต่ในขณะที่เพื่อนเราเดินมาถึงปุ๊บไปผลักอกพ่อเขาเลยไปทำกับลูกอย่างนี้ได้ยังไงเพราะตอนเด็กๆเคยโดนตีมาอย่างนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นคนทุกคนตัดสินแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน แต่ตัดสินทุกอย่างจากอารมณ์ทั้งนั้นครับ จากประสบการณ์ที่ตัวเองผ่านมาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทัน นะครับเหมือนที่อาจารย์บอกว่าเราต้องมีตัวเราอีกคนหนึ่งคอยมองอยู่ว่าการเข้าไปผลักอกพ่อเนี่ยมันไม่ถูกนะมันไม่ work นะประมาณนี้มันจะก่อปัญหาอีกเยอะแยะมากมายตามมานั่นเองนะครับทีนี้พอเราเห็นทุกอย่าง เราตัดสินด้วยตัวเราเองทุกอย่างเราก็จะเริ่มสื่อสารครับ สมองเราจะเริ่มสื่อสารคนที่เราสื่อสารด้วยมากที่สุดคือใครรู้ไหมครับตัวเราคนที่เราสื่อสารด้วยมากที่สุดคือตัวเรานี่แหละนะครับเพราะเราเป็นคนให้ความหมายเราเป็นคนให้นิยาม เพราะฉะนั้นพอเราสื่อสารออกไปที่ว่าผลักอกหรือ มองเฉยๆหรือรู้สึกว่าโอเคเขาดูแลลูกเขาอะไรอย่างนี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราสื่อสารออกไป ดังนั้นนะครับการสื่อสารที่ถูกต้องในชีวิตเราไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือที่ไหนก็ตาม ถ้าเราสื่อสารออกไปแล้วเรา มีความทุกข์การสื่อสารนั้นผิด ถ้าเราพูดอะไรบางอย่างที่เราบอกว่าก็ได้อย่างเงี้ยแล้วเราทุกข์จะผิด แต่ถ้าเราบอกสื่อสารออกไปแล้วเราสะใจอีกคนหนึ่งทุกข์ก็ผิดครับ เพราะฉะนั้นการสื่อสารที่ถูกต้องนะครับเราต้องมีความสุข และเขาก็ต้องมีความสุขด้วย เจอกันครึ่งทางตรงไหนที่มัน win-win น่ะ เจอกันที่ทางออกของปัญหาตรงไหนที่มัน win-win ในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารนะครับการสื่อสารที่ถูกต้องผลลัพธ์ที่ได้ต้องเป็นแบบนี้ เรามีความสุขเขามีความสุขเราไปใช้ลูกน้องทำงาน เราต้องลง texture ให้เขาว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้เพราะมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็ ถ้าเขาไปทำงานถ้าเขาเจอปัญหามันก็จะมีวิธีการแก้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เขาก็จะมีความสุขในการออกไปทำงาน ไม่ใช่ว่าไปทำอะไรมาก็ได้ไปเอาอะไรมาก็ได้แล้วเขาก็ทุกข์เครียดการสื่อสารนี่ก็ผิด นะครับการสื่อสารกับผู้บังคับบัญชาก็เหมือนกัน นะครับการสื่อสารกับผู้บังคับบัญชาก็เหมือนกันเหมือนเมื่อวานที่ ท่านอธิบดีนะครับต้องการคลิปการขนย้ายเชื้อเพลิงออกจากป่า ต้องการคลิปขนย้ายเชื้อเพลิงออกจากป่านะครับผมก็สื่อสารแบบชัดเจนเลยตอนนี้ผมเป็นวิทยากรอยู่ในที่ฝึกอบรม คลิปวันนี้เสร็จครับ ผมสื่อสารไปแบบนี้ท่านยิ้มแล้วครับแต่ท่านจะมาแบบบ่ายสามเสร็จหรือยังไม่ได้นะครับนึกออกไหมเพราะผมบอกคลิปวันนี้เสร็จครับแต่อย่าลืมว่าผมทำงานอื่นด้วย ผมกำลังเป็นวิทยากรจิตอาสาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานคลิปเสร็จตอนที่ผมไปนั่งอยู่ ตรงที่โต๊ะทานข้าวครับหลายคนก็จะเห็นว่าผมนั่งอยู่คนเดียวอาหารยังไม่ต้องลงนั่นแหละก็คือผมนั่งตัดต่อคลิปจนเสร็จตอนประมาณทุ่มหนึ่ง แล้วก็ส่งไปให้ท่านท่านก็ happy มีความสุขผมมีความสุขไหมมีความสุขเพราะกลางวันผมก็ได้ทำงานอยู่กับพวกเรา นะครับแล้วผมก็ตัดต่ออยู่ข้างหลังแล้วตอนเย็นผมก็ส่งงานให้นายผมมีความสุขเจ้านายรับปุ๊บมีความสุขส่งให้รัฐมนตรีรัฐมนตรีเห็นคลิปที่สมบูรณ์ก็มีความสุขนี่คือการสื่อสารออกไปที่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องสื่อสาร คนแรกคือที่ตัวเราก่อนให้มันถูกต้องก่อน นะครับถ้าเราสื่อสารที่ตัวเราผิดก็คือเราเอาอารมณ์มาตัดสินทุกอย่างนะครับปัญหามันจะเกิดแล้วมันก็จะตามมาทีนี้พอเราสื่อสารปุ๊บมันก็จะเกิดเรื่องของ สายสัมพันธ์ครับ ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ใช้คนกี่คนขึ้นไปครับ ความสัมพันธ์ใช้คนคนเดียว นะครับ ก็คือเรา ลองขอจับมือกับเพื่อนข้างๆหน่อยครับลองขอจับมือกับเพื่อนข้าง สังเกตไหมครับ มีอยู่คนหนึ่งยื่นมือไปก่อน มันมีอยู่คนหนึ่งนะครับที่ยื่นมือไปก่อน ถูกไหมครับ เห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหมมีขั้นตอนหนึ่งอ่ะมันมี step หนึ่งอ่ะที่มีคนหนึ่งคนยื่นมือไปก่อน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เกิดจากคนคนเดียว ที่เริ่มต้นก่อน ที่เริ่มต้นก่อนไม่ว่าจากการทะเลาะวิวาทหรืออะไรทั้งหลายแหละมันเริ่มจากคนคนเดียวทั้งนั้นเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยนะครับถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ยเจอแต่คนที่ไม่ใช่ นะครับบางคนหาแฟนยังไม่ได้เลยนะครับบางคนหาลูกน้องที่ work work ยังไม่ได้เลย บางคนหาเจ้านาย work work ยังไม่เคยเจอเลย ถ้าชีวิตเราเจอแต่คนที่ไม่ใช่จำไว้เลยนะครับว่าเรานั่นแหละไม่ใช่ ผมไม่เคยมีลูกน้องที่ไม่ work ครับ ลูกน้องผมก็ค่อยเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆเลย เพราะอะไรเพราะผมเป็นคนที่ใช่ เข้าใจประเด็นไหมครับ คือนกอินทรี จะดึงดูดนกอินทรี นกพิราบจะดึงดูดนกพิราบ ดังนั้นถ้าชีวิตเราเจอแต่คนที่ไม่ใช่เรานั่นแหละไม่ใช่สมมุติมีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าอยากได้แฟนเป็นนักกีฬาแต่ตัวเองนั่งกินดูซีรีส์อยู่บ้านไม่มีทางเจอ เพราะอะไรเพราะเขาไม่ใช่ จนกว่าเขาจะลุกออกมาแล้วก็มาฟิตเนสนึกออกไหมครับ แล้วก็ถ่ายรูปมาตอนนี้ฉันอ้วนนะแล้วก็เข้าไปฟิตเนสออกกำลังกายจนผอมแล้วก็ จ้างเทรนเนอร์ อะไรเห็นไหมสายสัมพันธ์กับหนุ่มหล่อๆกล้ามซิกแพคเริ่มมาแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่คนคนหนึ่งคนที่อ้วนๆมาผู้ชายมาเหมือนกันเสร็จปุ๊บก็มาลดน้ำหนักจนได้ซิกแพคแล้วเขาก็ชอบเรา เพราะเราเป็นคนที่ใช่ ดังนั้นนะครับถ้าชีวิตเจอแต่คนที่ไม่ใช่เรานั่นแหละไม่ใช่จำคำนี้ไว้เลยนะครับเราต้องทำตัวเราให้สมบูรณ์ นะครับทำให้ตัวเราให้สมบูรณ์เมื่อเช้านี้มีนั่งคุยนะครับมีคนบอกว่า จะให้อาจารย์มาช่วยสอนวิธีการผลิตสื่อแผ่นพับอะไรพวกนี้อาจารย์ก็บอกก็ทำหนังสือไปที่กรมป่าไม้เลย ทำหนังสือไปที่กรมป่าไม้แล้วก็จัดคอร์สเรียนเลยเพื่อพัฒนาคนของท่านอาจารย์ก็มาช่วยได้ นะครับอย่างน้อยอาจารย์ก็ได้ผลงานถูกไหมครับ ก็เป็นแบบนี้ค่าจ้างแพงไหมก็ค่าจ้างก็ตามราชการ ถูกไหมครับปกติเราเชิญวิทยากรที่เป็นราชการค่าจ้างเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ถูกไหมครับก็ตามนี้เพราะว่าแบ่งปันช่วยเหลือกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ความสัมพันธ์ก็ใช้คนแค่คนคนเดียว แล้วเมื่อวานอาจารย์พูดเรื่องของจิตใต้สำนึกครับ จิตใต้สำนึกจะมีพลังมากกว่าจิตรู้สำนึกที่เรายกตุ่มเวลาไฟไหม้จิตใต้สำนึกจะมีพลังมากกว่าแล้วจิตใต้สำนึกของเราอยู่ตรงไหนจิตใต้สำนึกของเราอยู่ที่คนที่มาติดต่อเราอยู่เบื้องหน้านี่แหละครับ ทุกคนที่อยู่เบื้องหน้าเรานี่แหละคือจิตใต้สำนึก ไม่ว่าเราจะส่งอะไรไปก็ตามมันจะ yes and more คือมันจะกลับมามากกว่าเสมอ มันจะเป็นแบบนั้น ถ้าเราโวยเขาแต่เช้าเลย ทั้งวันเราจะเจอแบบลูกน้องที่แบบไม่ได้เรื่องทั้งวันเลย นี่คือที่มันตอบกลับมา แต่ถ้าเกิดเราชมเขาแต่เช้าเลยผลลัพธ์ก็ต่างครับ วันนั้นเขาทำงานให้เราแบบแลกชีวิตเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์มันเริ่มจากเห็นไหมคนคนหนึ่งที่สื่อสารออกไปคนคนหนึ่งที่สื่อสารออกไปนะครับสู่คนเบื้องหน้าแล้วเราจะได้ผลลัพธ์ของวันนั้นตามที่เราสื่อสารออกไป เมื่อเช้านะครับแดดแรงมากทุกคนหลบมา ทานข้าวข้างใน อาจารย์รีบออกไปยืนข้างนอกเลยครับแล้วก็บอกพนักงานถ่ายรูปให้อาจารย์หน่อยเขาบอกมันถ่ายไม่ได้นะมันย้อนแสง นี่มุมมองเขานะครับมันถ่ายไม่ได้นะนี่ย้อนแสงอาจารย์บอกเดี๋ยวอาจารย์ไปยืนถ่ายเลย แล้วอาจารย์ให้เขาถ่ายข้างหลังครับ แล้วก็หันหน้ามาข้างหนึ่ง ให้แสงเข้าข้างหนึ่ง แล้วแสงภาพเนี่ยเป็นเงาแต่แสงเข้าข้างหนึ่งเห็นหน้าอาจารย์ แล้วพอเขาถ่ายเสร็จเขาบอกเฮ้ยมันสวยอ่ะ <laughs> เห็นไหมครับจากที่แบบมันย้อนแสงแล้วมันถ่ายรูปไม่ได้ นะครับแล้วพอถ่ายมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอาจารย์ก็มาพิมพ์คอนเทนต์ลงไปใน Facebook พระอาทิตย์ไม่เคยน้อยใจ พระอาทิตย์แดดแรงยามเช้ามีคนบ่นแดดจะแรงอะไรนักหนาวันนี้ร้อนทั้งวันแน่ในขณะที่มีคนบางคนที่กำลังซักผ้าอยู่กำลังขอบคุณพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ที่ร่มแล้วก็เย็นแล้วก็หนาวหลายคนบอกมันหนาวจนเข้ากระดูกในขณะที่คนบนดอยกำลังขอบคุณพระอาทิตย์อยู่ เพราะฉะนั้นพระอาทิตย์ไม่เคยน้อยใจพระอาทิตย์ก็ยังขึ้นทิศตะวันออกทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้าสม่ำเสมอเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้คน แล้วผมก็พิมพ์ไปข้างล่างว่าขอบคุณพระอาทิตย์ ที่ทำให้ผิวแสงแดดที่กระทบผิวเนี่ยทำให้รู้ว่ายังหายใจอยู่ นั่นก็มีค่ามากพอแล้วที่เราจะทำดีเพื่อชาติเพื่อศาสนาเพื่อพระมหากษัตริย์ต่อไปเนี่ยผมก็ได้คอนเทนต์แล้วก็โพสต์ไป แบบนี้แล้วคอนเทนต์นี้ถึงผู้บังคับบัญชาแล้วด้วยครับอย่างรวดเร็วเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสื่อสารออกไปนะครับพลังจักรวาลพลังทุกสิ่งทุกอย่างครับพลังจิตใต้สำนึกส่งกลับมาให้เราหมดเลย ให้เราได้มากกว่าสิ่งที่เราสื่อออกไปดังนั้นเรื่องของการสื่อสารนะครับถ้าเราต้องการให้งานดีถ้าเราต้องการให้งานประสบความสำเร็จถ้าเราต้องการให้เราเติบโตในหน้าที่การงานสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีคือการเปล่งประกายในงานครับ เปล่งประกายในงานผมให้นึกผู้หญิงขายดอกไม้คนหนึ่ง ที่ผมรู้จัก ผู้หญิงขายดอกไม้คนหนึ่งที่ผมรู้จักนะครับผมไปสั่งทำดอกไม้เพื่อไป รับเจ้านายใหม่ ผมก็บอกว่าขอเป็น กระเช้าเป็นกระถางดอกไม้สวยๆนะครับเขาก็ถามผมเลยเอาดอกไม้สดหรือดอกไม้แห้งครับแต่หนูแนะนำว่าดอกไม้สดดีกว่าเพราะเจ้านายที่มาใหม่ เขาจะได้สดชื่น แล้วก็ไปต้องคิดถึงเรื่องของระยะยาวมันหรอกเพราะว่าอนาคตเราเปลี่ยนไปจัดให้นายใหม่ก็ได้แต่นายเขาจะรู้สึกดีเพราะมันเป็นธรรมชาติก็บอกครับเอาตามนี้ครับทีนี้เอาราคาประมาณไหนคะให้นายประมาณไหนนายที่มาตำแหน่งไหนก็บอกเรียกประมาณปุ๊บเราก็บอกว่ามางบไม่เกินพันอ๋อจัดได้ประมาณ600ค่ะเดี๋ยวจัดให้นะคะแล้วก็ตอน10 โมงมารับได้เลยค่ะ สมมุติแบบผมขับรถไป10 โมงปุ๊บพอไปถึงปุ๊บโอ้โหจัดดอกไม้ได้สวยมากเลย600นะครับผมก็กำลังจะยกบอกเดี๋ยว ไปเปิดรถ รบกวนไปเปิดรถติดแอร์รอเลยค่ะ เดี๋ยวหนูยกมาให้เอง นะครับแล้วเขาก็มีเด็กอีก2 คนแล้วเขาก็เดินตามมาเลยนะครับถือดอกไม้มาอุ้มอย่างกับลูกอ่ะ นะครับแล้วก็ไปวางเสร็จปุ๊บหนูไปเอาที่มัดมายึดเดี๋ยวมันจะล้มอย่างเงี้ย นะครับแล้วพอผมกำลังจะขึ้นรถเขาก็ยื่นนามบัตรบอกว่าถ้ามีดอกไม้ชำรุดหรืออะไรบอกหนูเลยนะเดี๋ยวหนูเข้าไปแก้ไขให้ถึงที่เลย นี่ที่อยู่เบอร์โทรหนูจัดการเลยค่ะ ขอให้เดินทางดีๆนะคะ ผมลืมเจ้าของดอกไม้ไม่ได้เลย ตั้งแต่วันนั้นน่ะ ถ้าผมนึกถึงดอกไม้ผมนึกถึงร้านนี้อย่างเดียวเลย นี่คือประเด็นที่ผมบอกครับเปล่งประกายในงาน เขาบอกว่าคุณจะไม่มีทางเปล่งประกายในงานตราบใดที่คุณยังไม่ยอมลุกจากเก้าอี้ เขาบอกอย่างนี้ นะครับสมมติฟึบเห็นผู้ใหญ่ที่ตำแหน่งสูงกว่าเราเข้ามาในห้องทำงานเราหลายคนสวัสดีครับพี่ใช่ไหม แต่ของผมไม่นะครับเห็นคนที่ตำแหน่งสูงกว่าผมเข้ามาปุ๊บผมลุกจากเก้าอี้เลยอุ้ยพี่สวัสดีครับ ยินดีเลยพี่ที่มาโอ้เยี่ยมน้องถึงห้องเดี๋ยวเด็กๆเด็กๆกาแฟกาแฟกาแฟอย่างเงี้ยครับแล้วพอเขากลับไปห้องวันนั้นเขาลืมผมไม่ได้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่างเราไม่ได้ประจบนะครับมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วแบบนี้นะครับอันนี้คือการเปล่งประกายในงานเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้สิ่งรอบตัวเรามีแต่คนที่ใช่ เราต้องเปล่งประกายในงาน เราบอกว่าไม่ยุติธรรมอ่ะนายไม่ยุติธรรม ทำไมลำเอียงคนนั้นคนนั้นมันประจบนาย ผมอยากถามกลับนะแล้วทำไมคุณไม่ประจบ เอาจริงๆถ้าคนนั้นประจบนายแล้วได้ดีทำไมคุณไม่ประจบ คือคำว่าประจบไม่ได้หมายถึงไปทำในสิ่งที่มันไร้สาระนะครับแปลว่าประจบด้วยงานไง เปล่งประกายไงในขณะที่คนหนึ่งกำลังนั่งกินกาแฟกับนายแต่คุณมีงานเจ๋งๆมานายครับนี่ผมมีอันนี้ เนี่ยเป็นงานนะครับเป็นงาน แบบนี้เปล่งประกายลงไปเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ออกอะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือโปรแกรมที่ผมใช้ประจำคือ PicsArt นะครับ PicsArt กับ KineMaster ที่ท่านควรเรียนในการใช้เพื่อจะทำให้ท่านเปล่งประกายในงานของท่านได้นะครับอันนี้คือเรื่องของความสัมพันธ์ ทีนี้หลายคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าตัวเขาเองสื่อสารผิดพลาดใช้อารมณ์ในการตัดสินเขาจะป่วยป่วยเสร็จเขาก็จะตาย ดังนั้นถ้าเราต้องการอายุยืนเราต้องอยู่ใน5อารมณ์นี้สม่ำเสมอครับ มีความสุข จิตใจสงบ มีความกล้ากล้าหาญครับ กล้ารับงาน นะครับเหมือนที่ผมไปเรียนปริญญาโทรอบที่ผ่านมา คัดเลือกหัวหน้าห้องนะครับคนนั้นก็บอกให้พี่นั่นเถอะให้พี่นั่นเถอะให้พี่นั่นเถอะให้พี่นั่นประมาณสัก10 นาทีได้ครับผมก็เลยลุกขึ้นยืน ผมรับอาสาครับ ทุกคนตบมือลั่นเลยบอกก็จะทำไมอ่ะเพราะผมรับอาสาเป็นหัวหน้าห้องก็จบ หรือใครจะขึ้นมาแข่งกับผมลุกเลยผมก็บอกงั้นนะไม่มีอ่ะก็จบแล้วครับ เนี่ยความกล้า ทำไมผมถึงลุกขึ้นมาขอเป็นหัวหน้าห้องรู้ไหมครับ หัวหน้าห้องจบแน่นอนเชื่อผมไหม อาจารย์เขาไม่ปล่อยให้หัวหน้าห้องสอบตกหรอก เอาถูกไหมล่ะ ถูกไหมล่ะ <laughs> ถูกไหมครับแต่ทีนี้ตอนเลือกประธานรุ่นนะครับผมก็บอก เด็กๆในห้องที่เป็นลูกห้องแล้วนะครับบอกห้ามโหวตขึ้นจะนะ เพราะเราจะได้ดูแลเฉพาะในกลุ่มเราพูดอย่างนี้เลยนะครับเลือกคนอื่นนะครับเลือกคนอื่นเดี๋ยวผมก็สื่อสารไปอย่างนี้พอไปถึงในห้องปุ๊บคนของผมมี15ไง พอโหวตให้คนอื่น15คนผมยกปุ๊บเลยพอโหวตให้ผมที่เป็นหัวหน้าห้องเงียบเรียบร้อยนะครับก็มีคนแบกรับภาระประธานรุ่นอันหนักหน่วงไปนะครับเราก็เป็นแค่หัวหน้าห้องก็พอ นะครับในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นอยู่ใน5อารมณ์นี้นะครับโฟกัสด้วยนะครับโฟกัสไปที่งานโฟกัสไปที่สิ่งที่มันดีที่สุดนะครับแล้วก็อยู่ในอารมณ์อยากรู้อยากเห็น ผมเห็นคนที่ไม่แก่เลยอ่ะเขามีชีวิตแบบนี้นะครับว้าวอยู่ตลอดเวลา มาถึงปุ๊บนะครับเขาจะเห็นฉากตรงนั้นหุยเหมือนภาพวาดเลยอย่างเงี้ยครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไปไหนถ่ายรูปไปไหนถ่ายรูปไปไหนนะครับเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จนะครับแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวพักเที่ยง ลงไปถ่ายสนามกอล์ฟสวยสวยสวยคนอื่นไม่มีแก่เลยนะครับ นี่คืออารมณ์ว้าว หลายคนมองวิวเห็นไหมอะไร ชีวิตโอ้ยนะครับป่วยป่วยแล้วก็ไปนึกถึงนั่งนึกอยู่แต่ไอ้ปัญหาน่ะ โฟกัสอะไรนั้นใหญ่ถูกไหมที่ผมบอกโฟกัสทางออกทางออกก็จะใหญ่ขึ้นโฟกัสปัญหาปัญหาใหญ่ขึ้น นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในอารมณ์สุขสงบมีความกล้าโฟกัสอยากรู้อยากเห็นนะครับวิธีที่ทำให้เราอายุยืนก็คือใช้ชีวิตดุจการเฉลิมฉลองครับ ทุกครั้งที่เราทำอะไรได้ดีให้รางวัลตัวเองจำได้ไหมที่อาจารย์บอก นะครับเข็มขัดใหม่ เสื้อกั๊กใหม่ เนี่ยเสื้อเหลืองใหม่โอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำอะไรได้ดีไม่งั้น เงินไปหายไปไหนหมดไม่รู้เคยสังเกตไหมครับได้ตังค์อะไรไม่รู้เงินหายไปไหนหมดเพราะเดี๋ยวมันก็หมดเดี๋ยวมันก็หมดไปนะครับแต่พอเราให้รางวัลปุ๊บเราก็บอกว่าดีได้รางวัลเนี่ยนะครับผมก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่ สำหรับเอาไว้ถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดได้ถึง30เฟรมเต็มเลยอย่างเงี้ยภาพที่สวยๆของพวกเราทั้งหลายแหละก็เป็นเพราะกล้องตัวเล็กๆตัวนี้ครับที่มี30เฟรม นะครับแบบนี้ให้รางวัลตัวเองตลอดเวลาใช้ชีวิตดุจการเฉลิมฉลองครับเพราะว่าอายุเรา ไม่ได้มากขนาดที่แบบจะอยู่ยังยืนยงค้ำฟ้าถูกไหมครับดังนั้นทุกๆวันใช้ชีวิตดุจการเฉลิมฉลอง และมีความสุขครับอันนี้คือวิชาชีวิตนะครับที่เอามาฝากกันเช้านี้ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาวิชา